ตื่นยังลูกตื่นยัง ไปเดินไปทางนู้นไปลูกไปไป
เพราะทุกอย่างที่ทำเพื่อสัตว์ป่าและเพื่อความปลอดภัยของประชาชน สัตว์ป่าเขาบาดเจ็บเพราะว่าคนใจร้ายบางคนทำร้ายเขา สัตว์ป่าเขาไม่มีหมอ ไม่มีโรงพยาบาล มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เขาอยู่รอดได้ และสามารถไปต่อได้นั่นก็คือการยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ และนี่ก็คือเรื่องราวของการช่วยเหลือช้างป่า แก้วอินดี้ นามสกุลแผลงฤทธิ์ เพราะน้ำใจที่หยิบยื่นให้กันเสมอมา คลิปนี้จึงเป็นคลิปที่น่ารักอีกคลิปหนึ่ง เพราะเราให้ความเมตตากับเขา เขาจึงเชื่อใจและมั่นใจในความปลอดภัย
มาเร็ว
แก้วเดินออกมาเพราะเสียงเรียกหาที่เขาคุ้นเคย
<laughs> แกคนเก่งมาลูกมา วันนี้มีข้าวโพดนะลูกเจอรถข้าวโพดพอดีเลยมาลูกมาเร็วมา ไปกินยาก่อนปะ ทางนู้นไหมเดินไปทางนู้นไหมลูกเดินมาไหม เดินมามา เร็วเร็วเร็วเก่งเร็ว เก่งมากเลยลูกอ่ะโอ้ ไม่ออกไปกวนชาวบ้านใช่ไหมลูก มาเดินมานี่มาเดินมานี่มาเดินมานี่มา มาเร็ว เก่งเก่งเก่ง เดินมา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 ลูกเดินมามาเร็วเร็ว มาลูกมาเร็วเร็ว ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เนี่ยข้าวโพดมีอยู่ตรงนี้เร็ว มาเร็ว เร็วพี่นาเอามาให้ละเร็ว
ในหลายๆครั้งเวลาที่พี่จั่นออกช่วยเหลือ บทสนทนาที่แสนอ่อนโยนที่มีต่อช้าง มันคือเสียงพูดที่อ่อนโยนที่ส่งต่อให้ช้างป่าอย่างแก้วเข้าใจถึงเจตนาที่พูดแล้วก็ถ่ายทอดออกไปให้เขาฟัง ทุกคนกำลังพยายามช่วยแก้วครับ ยาทุกเม็ดจะค่อยๆทยอยส่งต่อให้แก้วผ่านผลไม้ แก้วต้องกินผลไม้ให้เยอะที่สุด เพื่อบรรเทาอาการเจ็บป่วยที่กำลังเกิดขึ้น
กินหน่อยลูกกินหน่อยลูกกินหน่อยไม่งั้นมันไม่หายลูกไม่งั้นไม่หาย ไปงั้นเดินไปนู่นมาเดินไปนู่น
แก้วเขาพูดไม่ได้นะครับว่าเขาเจ็บปวดตรงไหน
ไปเดินไปนู่นอ่ะ
เรามองเห็นทุกอย่างได้ด้วยแค่สายตา สภาพร่างกายของแก้วบอบช้ำอย่างไร ความจริงจากภาพที่เห็นเท่านั้นถึงจะบอกเราได้
เอาม่วงเทลงไปในรางก็ได้ มาลูกมามามานี่มามามานี่มาเร็วเร็ว มาลูกมาเร็ว
หลายๆครั้งที่แก้วเจอเรื่องราวเลวร้ายและรอดกลับมาได้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของแก้วนะครับ
มาเร็วไป
แต่เชื่อว่าโชคดีแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นในทุกๆครั้งครับเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนจากภาครัฐ
มาเร็วมาเร็วเร็วมา มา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 นี่มานี่มานี่ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ถ้าถามต่อว่าเราจะหยุดให้แก้วออกไปรบกวนชาวบ้านได้ไหม คำตอบสุดท้ายเราก็เห็นอยู่บ่อยครั้งครับ คำว่าไม่มีทางมันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าฤดูร้อนทำให้อาหารของสัตว์ป่าไม่เพียงพอ
เอากินขี้ไม่ปอก
น้ำมีน้อย แก้วจึงออกหากินเพื่อประทังชีวิตให้ร่างกายของเขาได้กิน
ไม่กินยาแล้วจะหายเลยลูกเอ้ย หืม ถ้าไม่กินยาแล้วจะหายแล้วลูก ไปมามามานี่มา เอาอันที่ไม่ยัดก็ได้ปะขึ้นไปข้างบนปะ เออขึ้นไปปะเออ ขึ้นไปขึ้นไปเออ ไปลูกเก่ง
ในทุกๆปีที่ผ่านมามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ และมีปัญหาแบบนี้บ่อยครั้งมาอย่างยาวนาน และยังไม่เคยได้รับการแก้ไขครับ แก้วเขาจะหายไปอีกครั้งเมื่อเปลี่ยนฤดู นั่นก็คือฤดูฝน ซึ่งเราเนี่ยจะแทบไม่ได้ยินข่าวคราวของแก้วอีกเลย เพราะว่าพื้นที่ป่ามันมีอาหารที่หลากหลายมากขึ้น ต้นไม้ใบหญ้าผลิใบใหม่ออกลูกออกผลให้เขากินได้ในช่วงของฤดูนั้นๆ แก้วจะกลับมาอีกครั้งก็ต่อเมื่อฤดูร้อนกลับมาเยือน
ไปอาบน้ำไหนมาเนี่ย
มีข้อพับด้วยนะ
เดียวเดียว
ป่าลูกเดี๋ยวไม่ได้ทำร้ายเดี๋ยวไม่ได้ทำร้ายเดี๋ยวเอามันแก้วไปกองเดี๋ยวมันแก้วไปกอง
เดี๋ยวมันแจวไปก่อน
แก้วกินข้าวโพดนี่แหละเร็วเออ
อยู่ตรงนั้นก่อน
อยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแก้ว
แล้ว
บาดแผลที่โดนมาตอนนี้เนี่ยเริ่มจะแห้งและบาดแผลก็เริ่มจะปิดสนิทแล้วนะครับ เป็นข่าวดีมากพอสมควรเลยครับ ซึ่งสิ่งที่เราพยายามกำลังทำอยู่เนี่ยมันกำลังจะประสบความสำเร็จอีกครั้งแล้วนะครับ ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ผู้นำชุมชนและจิตอาสาในพื้นที่ที่ช่วยเหลือดูแลแก้วเป็นอย่างดี ขอบคุณพี่จั่นจาก save คน save ช้าง ที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้แก้วหายจากอาการบาดเจ็บ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนการทำงานของกลุ่ม save คน save ช้าง และพยายามสอบถามกันอยู่ตลอดเวลาด้วยความห่วงใยที่มีให้กัน ขอบคุณครับ แก้วครับ นายเก่งมาก
ไม่มีไรลูกไม่มีไร ไหนลูก ระแวงหลังเลยอะ เหยียบนะ เหยียบ แล้วก็มันแก้วเราก็ไปหา เถาวัลย์กิน